ห้วยกุ๊บกั๊บถือว่า ตอบโจทย์สำหรับ beginner มากๆนะครับมีสัญญาณเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญ มีไฟฟ้าใช้ด้วยนะครับผมถือว่าเป็นดอยที่ beginner เนี่ยสามารถมาได้แบบสบายใจ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะที่มาวันที่มีฝนด้วยนะครับ ถ้าฝนตกเนี่ยเดี๋ยวความกดอากาศก็จะลงนะครับ ก็จะเห็นหมอก เดี๋ยวก็หมอกก็น่าจะลอยมาละนะครับ ทีแรกเนี่ยมาตอนเที่ยงเนี่ยร้อนมากเพราะว่า แดดมาแบบเปรี้ยงๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยฝนตกแล้วเย็นสบายมาก โอ้โห มันสวยมากทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะไปเที่ยวที่ห้วยกุ๊บกั๊บนะครับผมที่ตำบลกืดช้างนะครับผม อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมตอนนี้ก็เหลือประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับที่จะไปถึงจุดหมายที่นัดที่พักเอาไว้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมเอารถไปจอดที่จุดนัดพบนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปกับรถที่พักนะครับผมจะไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า สงสารรถ <laughs> สงสารรถนะ <coughs> ผมนัดเขาไว้ที่ ร้านช้างยิ้มแก่งกืดนะครับผมโอเค ออกเดินทางกันครับผมทุกคน Let's go
<coughs> สวัสดีวันที่อากาศช่วงเที่ยงค่อนข้างร้อนในจังหวัดเชียงใหม่ครับ Backpack Destination จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมบรรยากาศที่ห้วยกุบกับ ตำบลกืดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับ เส้นทางจากตัวเมืองเชียงใหม่เดินทางมาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งได้ ถนนหนทางที่จะมุ่งหน้าไปยังตำบลกืดช้างนั้น เดินทางอย่างสะดวกสบายครับ ในครั้งนี้ผมไม่ได้นำรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเอง นั่นเป็นเพราะว่าเรานัดกับเจ้าของที่พักเอาไว้ที่ร้านช้างยิ้มครับ ซึ่งจะเป็นจุดนัดพบของนักเดินทางที่จะไปเที่ยวที่ห้วยกุบกับ แต่ไม่อยากนำรถขึ้นไปเอง ก็จะนำรถของตัวเองมาจอดกันที่นี่ และขึ้นรถโฟร์วีลของที่พักไปอีกต่อหนึ่งครับ
โทรพี่เขาก่อน โอ้สวัสดีครับ ไปโทรหาเลยพี่
มอเตอร์ไซค์ให้จอดอยู่หลังบ้านเนี่ย
จอดเข้าตรงไหนครับพี่เข้าตรงนั้นเลยใช่ไหมจอดข้างหลังเลยโอเคครับรถข้างไหนพี่
เนี่ยเดี๋ยวผมไปจอด
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจัดของแป๊บนึงนะพี่ โอเคครับผมตอนนี้เราถึงที่นัดพบกับพี่เขาแล้ว เราก็จะ กำลังขึ้นไป ไปที่ไหนกันมาครับหรือว่าเที่ยววันหยุดมาที่นี่เลย
ได้เวลาออกเดินทางไปยังห้วยกุ๊บกับอย่างเป็นทางการด้วยรถโฟร์วีลที่พร้อมจะลุยกับถนนหนทางที่แสนจะอันตรายครับ ทั้งทางชัน ทางลูกรัง หรือถนนร่องลึกที่พร้อมจะกินล้อรถของคุณให้จมหายไปได้ครึ่งล้อเลย นี่ขนาดผมเป็นคนนั่งในรถเอง ยังเสียวแทนคนขับเลยครับ เราเดินทางจากร้านช้างยิ้มข้างล่าง ใช้เวลาโดยประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็จะถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพครับ
ที่นี่เป็นชนเผ่าเขาเรียกลาหูแดง
ลาหูแดง
ก็จะเป็นภาษาที่ผมคุยกับเขา
เป็นลาหู ครับ
โชคดีที่ขาขึ้นมานั้นเราไม่เจอฝน ที่จะเป็นตัวการที่จะทำให้เรานั้นขับรถขึ้นมาได้อย่างยากลำบากเพิ่มขึ้นครับ และนี่คือที่พักของผมในค่ำคืนนี้
โห สวยมาก ว้าว นะครับนี่คือ ข้างในห้องนะครับโอ้โห ห้องดีมากครับ มี โต๊ะเครื่องแป้งให้ เตียงนอนนะครับ เตียงนอนดีนะครับ หนาดีนะครับมุ้งนะครับกันยุง มี prop นะครับร่มใส เก้าอี้แคมป์นะฮะเก้าอี้แคมป์ มีขันโตกไว้วางกาแฟเก้าอี้ นี่ครับทุกคน นี่เครื่องต้มนะครับเครื่องต้มกาแฟนะครับกาแฟเรียบร้อยทุกอย่าง ราวตากผ้าชั้นวางของ มีกล่องยาสามัญประจำบ้าน ครบโอ้โห แล้วทุกคนครับในห้องที่นะครับ มี ห้องอาบน้ำแยกนะครับห้องอาบน้ำโอ้โหสะอาดมาก ห้องอาบน้ำอีกห้องหนึ่งเป็น ห้องน้ำนะครับ นี่ครับ โอ้โหมีแยกห้องให้ด้วยนะครับห้องน้ำห้องอาบน้ำนะ ว้าวดีมาก ห้องดีมาก
เมื่อชมนกชมไม้สำรวจห้องของเราเสร็จสิ้น ท้องโตๆของเราก็พร้อมที่จะสะกิดให้เราว่าเฮ้ยเฮ้ยหิวมานานแล้วนะเนี่ย ไปหาอะไรกินกันหน่อยไหมเพื่อน หิวไม่ไหวแล้ว
หลังจากเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วจะเดินไปดู ร้านค้าสักหน่อยว่าเขาขายอะไรบ้าง กินมาม่าดีไหมนะ สวัสดีพ่อหนุ่ม ฮัลโหล มาเยอะเลย
นี่ค่ะ
ผมจะนั่งกินตรงนี้เลย จุ
จะเอาไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยว
เอาเนี่ยครับเอาหมูสับนี่นะครับ
ผมก็เดินมาตรงข้ามกับที่พักนะของแม่นางนะเขาก็จะมีร้านค้าของเขานะขายขนมขายน้ำขาย อาหารอะไรเงี้ยครับผมก็ จัด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาก่อนนะครับผมก็รองท้องไว้ก่อนรอตอนเย็นเราก็จะกินข้าวหน้าที่พักของเราแล้วก็ชมวิวบรรยากาศ อะไรแบบนี้นะตอนนี้เนี่ยมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วถ้าฝนตกเนี่ยก็จะดีหน่อยก็จะเย็นแล้วก็มีความกดอากาศต่ำทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นหมอกได้ง่ายละนะครับ นี่ก็เป็นห้วยกุบกับครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ เป็นครั้งแรกเลยโอ้โหทางมานี่อย่างทรหด อากาศดีมากครับข้างบนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ข้างหน้ากันว่าเป็นยังไงครับ
ขึ้นดอยแบบนี้ผมไม่พลาดที่จะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างแน่นอนครับ เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นอะไรมันอร่อยกว่าที่เรากินปกติหลายเท่าเลย จริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เก็บท้องเอาไว้กินอาหารเย็นของเราก็แค่นั้นเอง อากาศร้อนๆแบบนี้จะกลับที่พักเลยก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินน่าจะโอเคกว่าใช่ไหมครับ อย่างเราเนี่ยก็ต้องไม่พลาดที่จะกินกาแฟอยู่แล้ว
ผมเอาเป็นอเมริกาโน่เย็นครับ
ในระหว่างที่นั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศยอดดอยทิวเขาสลับซับซ้อนได้เต็มตา ก็ขอพูดถึงชื่อหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บสักนิดหน่อยนะครับ ชื่อห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ยเขาเล่าต่อกันมาว่า เมื่อก่อนนั้นเนี่ยจะมีการเดินทางเข้าหมู่บ้านในแต่ละทีจะต้องเดินทางด้วยการขี่ม้าเข้าไป และเสียงฝีเท้าของม้าที่ดังนั้นก็จะดังกุ๊บกั๊บกุ๊บกั๊บก็กลายมาเป็นชื่อเรียกของหมู่บ้านนี้ไปโดยปริยายเฉยเลยครับ
พอมาถึงที่พักก็ ฝนก็ตกพอดีนะครับ ก็เป็นความโชคดีของผมที่มาพักแล้วก็ฝนตกนะพอฝนตกเนี่ยเดี๋ยวความกดอากาศมันก็จะต่ำแล้วก็มีแบบว่าหมอกมาเนี่ยตอนนี้หมอกเริ่มมาแล้วเห็นปะ เห็นปะ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ยมานั่งตรงฝนตก <laughs> แค่ฝนตกแค่นี้ผมก็ฟินแล้ว ไม่อยากจะคิดถึงตอนเช้า โอ้ ฮะ คือตอนนี้ครับผมคือฝนตกฉ่ำมาก ตกชนิดที่ว่าตกด้วยฟ้าผ่าด้วยฟ้าร้องด้วยนะครับแต่ดีที่ มันไม่มีลมแรงนะครับตอนเย็นนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็รอกินข้าว นะครับ รอกินข้าวแล้วก็รอดูว่าบรรยากาศเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ตอนเย็นเนี้ย มันยังเป็นเมฆฝนอยู่ เป็นเมฆดำๆนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ภาวนาว่า พรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะขอให้มันสวยกว่านี้นะครับ รอไปยาวๆครับ เย็นนี้
ก็จริงๆมาเที่ยวแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาพักผ่อน แล้วก็ตื่นเช้ามาดูทะเลหมอกอะไรอย่างนี้เนาะ มัน activity มัน simple มากๆครับทุกคน ที่นี่ดีนะครับผมมีสัญญาณโทรศัพท์ห้วยกุ๊บกั๊บถือว่า ตอบโจทย์สำหรับ beginner มากๆมีสัญญาณเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตอยู่ของสายบล็อกเกอร์ <laughs> สายลง story สายติด gram อะมีสัญญาณแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับผมดีมากๆนะครับห้วยกุ๊บกั๊บนี้ ข้าวยามเย็นผมก็มาแล้วนะผมสั่งเป็นข้าวไข่เจียวหมูสับไปนะกินแบบง่ายๆเพราะว่า มาคนเดียวนะครับผมมันมาคนเดียวแล้วก็สั่งหมูกระทะไปเนี่ยหนึ่งเลยไม่คุ้มสองเลยคือกินไม่สนุกมันต้องแบบแย่งกินกับเพื่อนๆนะครับมาคนเดียวก็จะเหงาๆหน่อยก็กินแบบง่ายๆนะครับอยู่บนดอย ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วมานั่งดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ เกือบจะสวยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นแบบเมฆดำๆนะครับที่พักของเราเนี่ยดีหน่อยเพราะว่าปลีกวิเวกออกมาจากที่พักอื่นเล็กน้อยนะครับผมถ้า ทุกคนจะเห็นว่าข้างหลังดู <coughs> ดูข้างหลังครับข้างหลังนี่ก็คือแบบว่ามวลหมู่ประชากรของนักท่องเที่ยว ทุกหนแห่งนะครับผมที่มาชมหมอกที่ห้วยกุ๊บกั๊บนะครับผมก็จะอยู่โซนนู้นหมดเลยโซนที่พักของเราเนี่ยโซนแม่นางเนี่ย ก็จะอยู่ข้างๆหน่อยจะไม่อยู่ติดกับคนอื่นนะครับแล้วก็ผมเนี่ย เป็นบ้านหลังริมสุดเลยนะครับก็ถือว่าโชคดีเหมือนแบบ private มากๆตอนนี้นะครับผม ก็จะไม่รบกวนคนอื่นด้วยเวลาแบบถ่ายคลิปอะไรเงี้ยครับก็ดีหน่อยตอนนี้ก็ชมบรรยากาศ ยามเย็นครับถ้าแสงหมดแล้วก็น่าจะไม่เห็นอะไรแล้วนะคืนนี้ โอเคครับ กินข้าวต่อไปครับทุกคน ข้าวไข่เจียว perfect ที่สุด
เอาจริงๆผมสังเกตตัวเองมาหลายครั้งแล้วว่าเวลามาเที่ยวแบบนี้ตัวเองจะชอบสั่งข้าวไข่เจียวอยู่บ่อยๆซึ่งมันทำให้นึกถึงช่วงเวลาที่เรายังเด็กๆอยู่คุณแม่จะถามเราว่าจะกินอะไรดีในเย็นนี้เมื่อเลิกเรียนผมก็จะตอบกลับไปว่าข้าวไข่เจียวห้ามใส่ผักนะเป็นเมนูที่เรียบง่ายและทำให้โหยหากับข้าวฝีมือแม่เป็นอย่างมากทุกครั้งที่ออกเดินทางคนเดียวครับ ในช่วงค่ำคืนนี้คงจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วสำหรับผมที่มาอย่างสันโดษแบบนี้ไม่มีเพื่อนคุยให้ยกหัวข้ออะไรสักอย่างหนึ่งมานั่งคุยกันมีแต่เสียงธรรมชาติเสียงสายฝนโปรยๆ เท่านั้นเองครับที่จะเป็นเพื่อนผมในค่ำคืนนี้
ไปอาบน้ำมาแล้วครับทุกคน ก็ คืนนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อาจจะ เข้าห้องแล้วก็นอนแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่มี activity อะไรแล้ว เพราะว่ามาคนเดียวเนาะ ไม่เหมือนกับบ้านอื่นๆที่เขาแบบเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่นะ เราก็อาจจะ นอนละนะครับ รอดูหมอกพรุ่งนี้เช้าแค่นั้นนะครับ โอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคน เช้านี้นะครับประมาณ 6:30 นะครับผม จริงๆอยากจะตื่นเช้ากว่านี้ประมาณแบบ 5:30 6 โมงเช้าอะไรเงี้ยครับเลทมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับ แล้วก็ ตอนเช้านี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ตอนนี้ อากาศค่อนข้างหนาวครับ ตอนเช้านี้ เพราะว่าฝนตกด้วยเนาะ เย็น หนาวนะครับ กลางคืนก็โอ้โหห่มผ้าสบายเลยนะครับ
ในช่วง6โมงเช้าดูเหมือนว่าฝนเนี่ยก็ยังจะตกอยู่แบบโปรยๆ หมอกก็ยังไม่อวดโฉมเป็นทะเลหมอกสวยๆให้เราเห็น แต่ก็ยังดีที่อากาศยังเย็นสบายอยู่ สดชื่นสมกับอยู่บนดอยครับ อาจจะต้องรออีกนิดนึงให้เมฆมันลอยตัวขึ้นสักหน่อย ช้าหน่อยแต่เชื่อว่ามาแน่นอนครับสำหรับทะเลหมอกของเราที่ห้วยกุ๊บกั๊บแห่งนี้
มาแล้วครับผมข้าวต้มเราอาหารเช้าของวันนี้นะ เช้ามากประมาณ 7 โมง กับบรรยากาศสุดฟินครับบรรยากาศข้างหน้าของเรา
ในระหว่างที่เรากินข้าวเช้าไปด้วยนั้น ผมก็รอดูหมอกว่ามันจะก่อตัวไปในรูปแบบไหนได้บ้าง นับเป็นการรอคอยที่มีความหมายมากสำหรับผม เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกสำหรับห้วยกุ๊บกับของผม และก็อยากจะให้มันเป็นภาพความทรงจำที่สวยงามอีกหนึ่งสถานที่ครับ
ตอนนี้หมอกเริ่มไหลผ่าน ที่พักของทุกคนแล้วนะครับ ประมาณ 9 โมงเช้านะครับ นี่ก็โอ้โห หมอกเริ่มเต็มๆแล้วนะครับ ประมาณ 10 โมงก็น่าจะ ไปแล้วนะครับ
แต่ก็อย่างที่เห็นครับ คิดว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้เป็นอย่างหวังกับทะเลหมอกเต็มๆ ก็ถือว่าที่นี่ยังปราณีผม ให้เห็นทะเลหมอกสวยๆอยู่บ้างในเช้านี้ครับ
เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วครับผม รถเขานัด จะมารับลงไปข้างล่างนะประมาณ 10 โมงครึ่ง ตอนนี้ 9 โมงครึ่งก็จะไป นั่งกินกาแฟก่อนนะโอ้ แดดออกแล้วทุกคน ก็ตรงนี้นะครับผมที่ผมพักอยู่ ก็คือ ลานกางเต็นท์พี่นางนะครับ ก็มีทั้งบ้านเป็นหลังแล้วก็ ทั้งเป็นเต็นท์นะครับผมสำหรับเต็นท์เนี่ยหน้าหนาวน่าจะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าหน้าฝนเผื่อฝนตกเนี่ยก็อาจจะลำบาก ตอน แดดออกก็อาจจะลำบากนะครับ นอนบ้านสบายใจนะครับ ที่บ้านเขามี ครบทุกอย่างเลยนะ ไฟฟ้าก็มีนะครับผม สบายมากผ้าห่มเตรียมให้หมดเลยนะครับ So many.
คุณฟ้ามาหาแม่ระวัง
สั่งได้เลยไหมครับ
ค่ะถ่ายแล้ว
เอาอเมริกาโน่เย็นครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บนึงนะครับ ก็ที่คาเฟ่นะครับผมเห็นมี น้ำพริกคลุกข้าวนะครับผมเป็นน้ำพริกข่านะครับ ผมเคยกินที่ เชียงดาวนะ แล้วก็อร่อยดีไว้คลุกข้าวนะครับโคตรอร่อยทุกคน ถ้ามีโอกาสเจอนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ อร่อยมาก ห้วยกุ๊บกั๊บเดอะคาเฟ่นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟน่าจะหนึ่งเดียวใน หุบเขานี้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าหน้าหนาวจะหมอกเป็นแบบไหนนะครับ หน้าฝนเนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นทะเลหมอกนะครับ หน้าหนาวก็อาจจะเป็นแบบว่าหมอกแบบว่า The Mist อะไรเงี้ย <laughs> แบบว่าเป็นแบบ หมอกฟุ้งๆนะครับ อาจจะไม่เป็นแบบ หมอกเป็นแบบทะเลหมอกเลยไม่รู้นะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับห้วยกุ๊บกั๊บแล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับว่าผมจะไปที่ไหน อาจจะไปเที่ยวที่ แม่ฮ่องสอนหรือว่าแม่แจ่มนะครับ ที่แพลนไว้นะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันครับ
ห้วยกุ๊บกั๊บแห่งนี้ประกอบเศษจิ๊กซอว์ของเราได้อีกหนึ่งชิ้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นทะเลหมอกแบบเต็มรูปแบบก็ตาม ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำหรับคนที่จะเริ่มท่องเที่ยวบนดอยแบบนี้ ที่ห้วยกุ๊บกั๊บถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับมือใหม่ ที่พักมีให้เลือกแบบพอดีพอดี ไม่เยอะจนเกินไปให้เสียทัศนียภาพทางธรรมชาติ ครั้งหน้าผมจะไปตะลอนที่ไหนอีก ก็ฝากช่วยกันติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ